เอาละครับทุกคน ทุกคนเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผีในห้องน้ำไหมครับ เขาว่ากันว่าผีตนนี้นะครับ จะปรากฏตัวให้เราเห็นต่อเมื่อที่เราเอาโทรศัพท์นั้นมาถ่ายนั่นเองครับ ซึ่งผีตัวนี้ก็อยู่ในชั้นสามของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวนี้นะฮะ เราจะพายันจังพาไปดูผีตัวนี้กันนะครับ ว่าที่มาของเธอนั้นเป็นอย่างไรและมีจริงไหมนะครับ ไป ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นห้องน้ำข้างหน้านี่เอง แล้วก็มีสภากำลังตรวจความผิดปกติของที่นี่ด้วยนะทุกคน เราก็ต้องทำตัวเงียบๆหน่อยนะ ไป ห้องน้ำนี้หรือเปล่านะ โอ้ย ทุกคนมืดมากตอนนี้ บรรยากาศได้มากฮะ โอ้มีกระจกด้วยอ่ะ เราก็ไม่ได้มาเล่นนานเหมือนกันเนาะ โอ้โห ไม่รู้มันมีอะไรบ้าง อืม เอาเข้าไป อุ้ย ทุกคน มันเป็นเรื่องจริง <laughs> เฮ้ย ผมนึกว่าแค่เอากล้องมาถ่าย แบบว่าชูอย่างนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะ แต่ไม่เห็น เราพอเราถ่ายปุ๊บ โอ้โห ทุกคน นี่เนี่ยส่งอินโฟจัง อืม อินโฟจังบอกว่าคุณจะโชว์อะไรให้ฉันดู อุ้ย ทุกคน เซฟไว้ก่อนนะเนี่ย ผีตัวเนี้ย เอ๊ะ เหมือนเหมือนมองเรา มองตามเราด้วยปะเนี่ย ทุกคนเราจะเข้าไปใกล้ๆมันเลยนะ โอ้โห แล้วดูยันจังเดิน ฉันกลัวที่ไหน ฉันกลัวที่ไหน <laughs> โอ้โห มา อุ้ย อุ้ย โอ้โห เป็นไวรัลเนี่ยทุกคน เดี๋ยวให้ยันจังเอาไปลงใน Facebook มันเป็นผีที่ตายมานานแล้วนะเนี่ยทุกคน ดูดิ ทุกคนดูจากสภาพของมัน กระโปรงขาดหลุกรุ่ยหมดเลย แล้วก็ อืม เป็นวิญญาณนะฮะ เป็นผู้หญิงผมสั้น ผมน้ำตาล น้ำตาลแดงๆนิดนึง อ่า เดี๋ยวเราจะมาสืบกันนะครับว่าเธอคนนี้เป็นใคร อืม ไปถามเบาะแส คนที่นี่ก็น่าจะไม่รู้อะไร อุ้ย เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะไหม อ่ะ อันนี้คือเปิดแล้วเหรอ อันนี้คือเปิดหรือยัง โอ้โห ไม่ต่างกันเลยนะทุกคน นี่ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูความเป็นมาของเธอกันครับ เอาละครับ นี่ก็คือประวัติของผีตัวนี้นะฮะ ที่เราได้ไปหาข้อมูลมานะฮะ ชื่อว่าซูมิเระไซโตซากินะฮะ ไซโตซากิ หรือประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเป็นหญิงสาวคนแรกที่ตกหลุมรักพ่อของยันจังนะฮะทุกคน ชายหนุ่มผู้ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพ่อของอายาโนะนั่นเองนะฮะ อายาโนะก็คือยันจังนะฮะ ซูมิเระนั้นเป็นผู้หญิงที่ใจดีอ่อนโยนและมีจิตใจบริสุทธิ์ที่ไม่เคยคิดทำร้ายใคร อย่างไรก็ตามหลังจากการตายอย่างโหดเหี้ยมด้วยน้ำมือของแม่ยันจังนะฮะ โรบะจะโรบะ อิจิเหรอ หรืออิชิอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนขออภัย เธอกลายเป็นวิญญาณที่ไม่สงบซึ่งไม่สามารถส่งต่อไปยังชีวิตหลังความตายได้ และจะคอยหลอกหลอนสถานที่ที่เธอถูกฆ่าตลอดไป อืม ก็คือที่ห้องน้ำนั่นเองนะครับทุกคน จนถึงทุกวันนี้เธอยังคงอยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นสามฝั่งตะวันออก ราวกับเธอกำลังรอโอกาสที่จะแก้แค้นผู้ที่ผู้หญิงที่ฆ่าชีวิตเธอไป อ่า แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้หลอดไฟ เอ๊ะทุกคน เมื่อเร็วๆนี้หลอดไฟในห้องน้ำนั้นหยุดทำงานราวกับว่าในที่สุดความอาฆาตพยาบาทของเธอก็แข็งแกร่ง พอที่จะเริ่มส่งผลผลกระทบทางโลกทางกายภาพได้แล้ว อืม ก็คือที่ไฟเปิดไม่ติดอ่ะ เพราะมันหยุดทำงานเพราะว่าพลังของวิญญาณตนนี้เว้ยทุกคน โอ้โห นี่นะ บทบาทของเธอเป็นผีตาย สถานะคือการตายและก็คือตายไปแล้วนะฮะ บุคลิกก็คือตอนนี้ยังไม่พอใจนะฮะ รูปร่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวตนของเธอนะ ก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยู่มาตั้งแต่ปีนั้น อ่า ตายไปแล้วนะทุกคน ตายไปแล้วนะทุกคน ก็นี่คือทุกคนก็สามารถมาดู character ของแต่ละคนได้นะที่ yandere simulator dot com character นะทุกคน ตัวละคร นี่ก็จะมีหลายคนเลยนะ มีครบทุกคน อืม เป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อ่า ก็มีตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค เมื่อยันจังได้ไปสืบค้นข้อมูลมาว่าผีตนนั้นเป็นใครกันแน่ ก็ได้ข้อมูลมาว่าผีตนนั้นเคยเป็นเหยื่อของแม่ตนเองที่ถูกสังหาร และนี่ก็คือแม่ของยันจังในสมัยปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นเองครับ อ่า และคือทุกคนดูนี่ มันย้อนแบบว่าเกมนี้มันก็ดีอยู่นะ มันย้อนแบบว่า มันเป็นการช่วงย้อนเวลามาแบบเป็นการเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะทุกคน ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นการย้อนมาแบบ โอ้โห ช่วงสมัยคุณแม่ตัวแม่เลยนะเนี่ย โรงเรียนก็ไม่ได้ต่างจากของลูกมากเลยนะ <laughs> อ่า ทีนี้เราต้องลองกด ทีนะทุกคนว่ามันจะให้เราไปไหน อ่า เราได้สวมบทเป็นแม่ยันจังแล้วตอนนี้ เปิดประตู โอ้โห คุณแม่นี่คือ เดินเรียบร้อยมาก เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้นะทุกคน โอ้โห กุลสตรีไทยก็อย่างนี้แหละทุกคน เอ๊ะ ทำไมผมเห็นเมาส์ขึ้นรัวๆเลยนะ ตรงหน้าจอ อึ๊บ เปิดประตู อ่า มันให้เราไปทางนี้นะทุกคน เอาใหม่ดิ วันนี้เราเข้ามาข้างในหรือเปล่า อ่า เก็บมีดนะทุกคน กด อาร์ นะฮะ เพื่อเก็บมีดมา กดเลขหนึ่งเพื่อซ่อนอาวุธนะฮะ โอเค แล้วไงต่อครับ เอ๊ะ ให้เราไปไหนนะ ไปไปไปวิ่งตามทางของเขาว้ายโหแล้วประตูมันก็รู้สึกว่าไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องกดค้างแล้วนะทุกคนก็สามารถที่จะกด อี แล้วก็เปิดอย่างนี้ได้เลย เออ สะดวกสะดวกไม่ต้องช้าแล้วนะ อ่า เอ๊ะ เหมือนจะขึ้นไปทางห้องน้ำนะเนี่ย อึ๊บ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  มาเรียบร้อย ให้เรามาที่ห้องน้ำนะฮะ แล้วก็การปิดประตูซ่อน เอ๊ะ ทุกคนว่าคุ้นๆไหม
Who would want to talk with me in a place like this?
<laughs> ผู้ หญิงผมสั้น ใครต้องการที่จะคุยกับฉันในสถานที่แห่งนี้กันนะ ฉันเองนี่แหละจ้า แม่ยันจัง อ้าว เราเดินได้แล้วเหรอ โอเค ตึ๊ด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 แล้วคือทำไมต้องหัน หันหน้าเข้ากำแพงไม่เข้าใจ <laughs> คนเราจะหันหน้าเข้ากำแพงแบบนี้เหรอใน อ่ะลองคุยดิ
Oh,
โอ้
<sighs> Ryoba-chan.
โรบะจังเองเหรอ
Are are you the person who left that note in my locker?
คุณคือคนที่ทิ้งโน้ตไว้ในล็อกเกอร์ฉันงั้นเหรอ
What did you want to talk to me about?
แล้วมีเรื่องอะไรจะคุยงั้นเหรอ
I need to tell you something about the boy you have feelings for.
ฉันมีเรื่องจะ คุยเกี่ยวกับคุณผู้ชายที่เธอชอบน่ะ
Ah, you know who I have a crush on?
อ๋อ รู้ด้วยเหรอว่าฉันชอบใคร
Oh, it's so embarrassing.
<laughs>
Well, what is it?
นี่นะฮะ
What did you want to tell me?
โรบะ จังหรือแม่ของยันจังก็ได้รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า นี่คือศัตรูหัวใจของเราคนแรก อุ้ย ทุกคน เราจำเป็นต้องเฮดนะเนี่ย เราจำเป็นต้องเฮด เฮ้ย ถ้าผมกด เออกด attack มันนี่มันจะมีเลือดไหมอ่ะ เดี๋ยว YouTube ติดเหลืองลองก่อน อ่ะ ลองก่อนนะ ลองก่อน อุ้ย โอ้โอ้ YouTube ไม่นะ
You can't have him.
อุ้ย
He belongs to me.
แกไม่สามารถเป็นของข องเขาได้ เพราะเขาเป็นของฉัน อุ้ย ก็คือจาก เออเลือดนะฮะ ก็จะกลายเป็นดอกซากุระ เออเออเออโอเค ก็ได้อยู่นะทุกคน <laughs> เพราะว่าผมเป็นเซนเซอร์มา ก็ไม่รู้ว่าจะเซนเซอร์ยังไงเหมือนกัน อ้าว ให้เราทำอะไรต่อ อ่า มานี่ก่อนทุกคน เราทำ เรามาทำความสะอาดที่นี่กันก่อนนะ สถานที่เกิดเหตุเติมน้ำครับ กดเลขหนึ่งคือวาง แล้วนี่คืออะไร อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ศพเรายังทำอะไรไม่ได้ใช่ปะโอเค ปึ๊บ เติม เติม เติมเข้าไป อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ จุ่มสิครับ เออ ถูยังไง อ้าว อ่ะถู ถู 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 ทำความสะอาดนะฮะทุกคน โอ้โห หน้าตาแบบทุกคน ไม่ต่างจากลูกเลย <laughs> แบบว่าหน้าตาตอนที่ เออโรคจิตแบบนี้นะทุกคน อ่า ชุบหน่อย ชุบ ชุบ ทำความสะอาด อย่าทิ้งร่องรอยไว้ทุกคน แล้วทำอะไรได้บ้าง อุ้ย ทุกคน ห่อศพเหรอเนี่ย โอ้โห เป็นการห่อศพนะทุกคน มาดูกันว่าท่าของคุณแม่เนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห นี่คือความสะใจ นี่คือสีหน้าของผู้ชนะนะทุกคน โอ้โห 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 หมดกันความเรียบร้อยของเราที่คิดมา อ่า อ๋อ เข้าใจละ กดค้าง มันบอกให้กดค้าง มันเป็นการลากเราอุ้มไปเลยเนาะ เสียเวลา ปุ๊บ อุ้มศพมาทุกคน ไป กดทีเพื่อให้มันนำทางนะว่าเราจะต้องไปที่แห่งใดกัน น่าจะไปที่ เอ่อ ที่เผาศพนะ ทุกคน สภาพเนี้ย ไม่น่าไปฝัง <laughs> อ้าว ถึงชั้นแรกแล้วเหรอ แล้วไงต่อ โรงเรียนทำไมไม่มีใครอยู่เลยอะ หรือนี่จะเป็นวันหยุด แล้วคือนัดมาโรงเรียน โรงเรียนเขาเปิดให้เข้าด้วยเหรอ <laughs> สงสารนะ แบบโอ้โห หันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็ตายเลย ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตายตามยถากรรม ปึ๊บ ไป อ่า ที่เผาศพจริงด้วยฮะ ปึ๊บ อืม โยนมันลงไป เออ กดเลขสองเพื่อเอามีดมาทำลายหลักฐานด้วยเช่นกัน อ่า เดี๋ยวเราไป น่าจะต้องไปอาบน้ำนะทุกคน ไปอาบน้ำก่อน แล้วห้องน้ำเราอยู่ที่ใด อ่า มันจะนำทางหมดเลยนะว่าเราจะต้องทำอะไรสำหรับศพ อุ้ย นี่ทำไมมันผลัก อ๋อ นี่มันห้องน้ำผู้ชาย <laughs> โอ้โห มีพลังงานบางอย่างผลักเราได้ด้วยนะ อ่า เปลี่ยนชุดครับ แล้วก็ไปอาบน้ำกัน อึบ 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 เรียบร้อย อาบน้ำ ทำความสะอาด อ่า อาบไวมากทุกคน ไป แล้วก็น่าจะเอาเสื้อที่เปื้อนเลือดนะฮะ ไปเผาทิ้งซะ เอ้ย เราต้องเปลี่ยนชุดก่อนเซ เออ เปลี่ยนชุด นี่เป็นชุดอะไร ชุดกีฬาเหรอ โอ้โห ชุดกีฬาสั้นมากทุกคน ไป วิ่ง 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 เสียดายเสื้อเนี่ย โอ้โห น่าจะแพงน่าดู ที่จะเปื้อนเลือด แต่ยันจังเขารวยทุกคน อันนี้เป็นสมัยคุณแม่นี่หว่า ไปแล้วไงต่อ อ่าฮะ กดเผาได้ เรียบร้อย แค่นี้ก็สำเร็จนะฮะทุกคน ประตูหัวใจเบอร์หนึ่งของเราได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อย อ่าฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดที ถือว่าไปไหน เอ๊ะ โอ้โอ มีคนมาเห็นทุกคน แล้วมันคือใครเนี่ย อ้าว เมื่อกี้ทุกคนเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้มาบอกว่า อ้าว มาทำ เอา เอามีดมาทำอะไรตรงนี้ เราเห็นเธอเนี่ยหยิบมีดมาจาก เอ่อ ห้องครัว เอ้ย ห้องทำอาหารนะทุกคน เขาก็เลยเกิดสงสัยนะทุกคน อุ้ยอุ้ย เราจะเดินไปขอโทษเขากันนะครับ อ๋อ นี่คือหน้าตานี่เอง
Oh, that knife actually belonged in the home ec room.
โอ้ จริงๆแล้วมีดของเขาเป็นของ
I was just putting it back where it belonged.
อ๋อ ก็จะเอาไปคืนอะไรอย่างงี้นะทุกคน ก็โรบะจังก็ไปแก้ตัวนะ โอเค ก็แก้ตัวงี้เลยเสร็จ <laughs> ก็คือคนนั้นก็เชื่อเลยนะทุกคน อ่า โอ้ สวยมากเลยอะ แบบไม่ได้มาเล่นนานแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ กลับบ้าน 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 วีฮ่ากลับบ้านกันเถอะ Go home ไป Go home เถอะสภาพเนี้ย เราทำอะไรหลักฐานหมดแล้วเนาะ ไม่น่าจะอะไรทั้งสิ้น อุ้ย
After I disposed of the girl who was trying to steal my senpai,
เอ่ อ
I cleaned up all the evidence.
หลังจากฉันกำจัดผู้หญิงคนที่จะพยายามขโมยรุ่นพี่ไป ฉันก็ได้ทำความสะอาด เอ่อ ทำความสะอาดในที่เกิดเหตุทั้งหมด
I left no trace of what I had done.
เอ่อ ฉันไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เหลือเลย ประมาณนี้หรือเปล่า
Or so I thought. When the police investigated the girl's disappearance,
Oh my gosh
they found a single bloodstain that I failed to clean up.
อ้าว มันเจอเลือดทุกคน แบบว่าเราลืมเช็ดเลือดเหรอ ลืมเช็ดเลือด โอ้โอ
This was enough to make the police begin investigating the girl's disappearance
แต่ว่าที่ เราไปเล่นมาก็เช็ดหมดแล้วนะทุกคน
as a possible murder case.
อ้าว เรียบร้อย เป็น murder case ไปเลยสิ
A potential murder at an elite school was big news. It was a stain
อันนี้มันก็ จะเป็นการ
on the school's prestigious reputation. The headmaster didn't take it very well.
อาทิ โอ้ อันนี้จะเป็นผอเขาเรียกว่าอะไรใช่ผอบอกว่าวะผอเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เออ แต่คนนี้มันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเป็นสมัยที่รูปร่างใหญ่แล้วก็แก่แล้วนี่ โอ้โห เขาก็เก็บรายละเอียดดีอยู่นะทุกคน
I heard that he struck a deal with the faculty and the student council will be on high alert from now on.
โอ้โห ดูตัว ละครดิ <laughs> หน้าตาแปลกไปมาก
I'll need to be more careful in the future, but I can't rest yet.
เลย เอ๊ะ
Another threat has appeared.
เรียบร้อย มันยังมีผู้หญิงคนอื่นอีกอยู่ทุก
She plans to confess her feelings to my senpai at six p m on Friday.
คน
I need to. If I kill every girl who shows an interest in my senpai,
อุ้ย ฉันจะฆ่าผู้หญิงทุกคน ที่มายุ่งกับรุ่นพี่
I might attract more police attention to the school. So, even though I'm tempted to plunge a knife into her heart,
นี่ก็คือศัตรูหัวใจคนต่อไปนะฮะทุก คน
perhaps I should I should eavesdrop on their conversations with a little bit of sabotage.
<clears throat> ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราก็ได้รู้ที่มาของวิญญาณตนนี้นะฮะ ที่ไม่ได้ไปไหนสักทีนะฮะ ก็ได้เป็นเหยื่อของแม่ยันจังนั่นเองนะครับทุกคน นี่ นางก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ โอ้โห ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ไปสืบมานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากจะให้ทำอะไรอีกเกี่ยวกับเกม Yandere Simulator นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่นตามคำร้องขอนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม